ช่วงคุยเคลียร์ครับคุณผู้ชมแน่นอนว่าปัญหายาเสพติดนะครับถือว่าเป็นวาระสำคัญเลยแล้วก็เร่งด่วนนะฮะในเรื่องของการแก้ไข ไม่ให้น้องๆเยาวชนหรือว่าประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีความห่วงใยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีนโยบายออกมาด้วยนะฮะกับปลุกเปลี่ยนป่าเปิด10แนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณสราวุธ ภักดีครับผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 6 นั่นเองตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมผอ.เดี๋ยวเราขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์คร่าวๆแล้วกันในพื้นที่ของเรากับปัญหายาเสพติดเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเยอะอยู่นะโดยเฉพาะผู้
ครับ
มีปัญหาจากทางจิตเวชจากการใช้ยาเสพติด
อืม
ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของการสะสมมา
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าปัญหาหลักๆก็คือการเสพ
อืม
ครับ
จะไม่ได้ค่อยเจอการค้าถ้าเทียบกันแล้วผู้เสพน่าจะเยอะ
ปัญหาที่ส่งผลกระทบเนี่ยมาจากการเสพเยอะกว่า
ครับ จากการเสพเยอะกว่า
ครับผมอ่ะพูดถึง10แนวทางกันบ้าง
นั่นครับ
โครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ยปลุกเปลี่ยนปราบนโยบาย
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ท่านนายกได้
ครับ
มอบนโยบายมาให้
ครับ
นะครับว่า ให้ทั้งหน่วยงานรัฐและภาคเอกชนมาร่วมกันเนาะ
ครับ
ในเรื่องของ10ข้อนะ
อ่า
ครับ10 แนวทาง
ก็จะไล่เรียง
ได้ครับ
ให้ทราบอย่างนี้นะครับข้อแรกเนี่ยเรื่องของผู้
อ่า
มีปัญหาทางจิตเนาะ
ครับ
ครับ
จากการใช้ยาเสพติดเนาะหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้แต่ว่า ด้วยสังคมเราปัจจุบัน
ครับ
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อ่า
ก็ตอนนี้ทางของปปส.ภาค 6 เรามันมีเป้าหมายอยู่2จังหวัดก็คือจังหวัดสุโขทัยและก็จังหวัด
ครับ
อุทัยธานีก็ดำเนินการไปแล้ว
ครับ
มันมีทั้งหมด26รายก็ดำเนินการไปแล้ว10รายเหลือ6รายยังหาตัวไม่พบ
ครับ ครับ
ส่วนจังหวัดอื่นๆก็ดำเนินการตามศักยภาพของจังหวัดซึ่งจริงๆแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยที่ผมได้
ครับ
ไปพูดคุยเนี่ยก็ทำกันเต็มที่นะครับทั้งทางผู้ว่าทางฝ่ายปกครองทางตำรวจเนี่ย
ครับ
ก็พยายามจะทำให้ คือถ้าไม่มีปัญหาทางหมู่บ้านชุมชนเนี่ยก็จะทำให้ ความสุขกลับมาเยอะ
ครับ
ครับ
กว่า
ก็คือเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมตรงนั้นด้ว่ย
ผม ใช ก็ต้องช่วยกัน
ใช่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 
อ่า
นะครับ
ใช่เรื่องที่สองนะ
ครับ
ครับ
เรื่องที่สองนี่เป็นเรื่องของ การลดจำนวนผู้เสพ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เข้ารับการบำบัดตอนนี้ท่านนายกก็ สั่งการให้ทาง ทัพภาคเนาะของเราก็เป็นตรงทัพภาคที่3
ครับ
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 ให้มาช่วยในเรื่องของ การบำบัดรักษาด้วยซึ่งจริงๆทัพภาคเนี่ยก็ทำมา ทุกกองทัพทุกภาคแหละว่า
ครับ
ครับ
ทำกันมายาวนานแล้ว เพราะในค่ายเนี่ยก็จะมีเรื่องของการบำบัดด้วยอันนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการบำบัดที่ ที่ผู้ที่มีปัญหาทางจิตด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
อาจจะต้องใช้กระบวนการหลายหลายเรื่องอาจต้อง
ก็มีกระบวนการในการรักษาในการบำบัดตรง
ใช่
อืม
นี้
ทางการแพทย์ทางสาธารณสุขเข้ามาร่วม
ครับ
ครับ
ด้วยเยอะ
อ่า
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมนี่คือแนวทางที่2นะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูแนวทางที่3บ้าง
แนวทางที่3นี่ก็จะเป็นเรื่องของการร่วมมือ กับต่างประเทศนะและการสกัด
ครับ
ครับ
กั้นนะ
อืม
ของเราเนี่ยก็จะมีติดชายแดนอยู่ทาง พิษณุโลกเราก็ติดอยู่หน่อยนึง
ครับ
ครับ
นะ
อืม
กับทางของอุตรดิตถ์นะ
ครับ
ทางฝั่งลาวเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ว่าในพื้นที่ของเอาเฉพาะภาค6เนาะที่
ครับ
ครับ
รับผิดชอบเนี่ยก็ การเข้าทางนั้นยังน้อยอยู่
อือฮึ
แต่ก็มีบ้างที่ตามชายแดนที่เอามาเสพอะไรกัน
อ่า
ครับ
ครับ ตรงนี้ก็มีกระบวนการสกัดกั้น
แต่ ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องประสานกับทางฝั่งของ
อืม
ครับ
สปป.ลาวนะครับ
ครับ
อีกทางที่น่าเป็นห่วงก็คือทางฝั่ง แม่สอดจังหวัดตากนะ
อา
ครับ
แต่ทางปปส.เราเองเราก็มีการประสานกับทางกองทัพภาค
ครับ
ครับ
กับทางกองกำลังนเรศวรแล้วก็น้องๆที่อยู่ชายแดนที่เป็นชุดเฉพาะกิจต่างๆเนาะ
ครับ
ให้ช่วยสกัดกั้นอีก แล้วก็สื่อสารทางอ้อมไปที่ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยว่า
ครับ
ครับ
ของเราได้ทำได้เข้มแข็งแล้วนะ
ครับ
อา
อย่ามาเข้าทางนี้นะ
ครับ
อ่าก็คือเราต้องมีการขอความร่วมมือระหว่างสอง
<laughs> ประมาณนั้น
เออ
ประเทศ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเราต้องประกาศไปเลยว่าตอนนี้คือเราแบบไม่เอาแล้วนะ
อ่า อ่า อ่า
ครับ
นะครับด้วย
เราเต็มที่เรา
ครับ
อืม
เต็มที่
คือฝั่งเราก็เข้มแข็งฝั่งเขาก็ต้องเข้มแข็งกับเราด้วย
เต็มที่แล้ว ครับ อาครับผมอะแนวทางที่4ครับผม
ใช่ใช่ ในทางที่สี่เนาะในทางที่สี่นี่เรื่องของ
ครับ
การทำลายเครือข่ายการค้านะแล้วก็
ครับ
อ่า
สืบสวนการเงิน
ครับผม
แล้วก็ริบทรัพย์อันนี้จริงๆแล้ว
ครับ
เราก็ทำมาต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะของปปส.ภาค 6เราเองก็ร่วมทั้งตำรวจ ตอนนี้เราก็ขยายในเรื่องของการขยายผลนะ
ครับ
ในเรื่องของนักค้าเนี่ยก็ขยายไปถึง ทางฝ่ายปกครองก็มาร่วมด้วยโดย
อ่า
อืม
เฉพาะที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยท่านให้ความสนใจกับเรื่องของ
ครับ
ครับ
ฝ่ายปกครองมาช่วยได้เยอะ
อือฮึ ครับ
เราก็ มาร่วมกัน
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ยึดทรัพย์ของเราเองเนี่ยก็ของปปส.ภาค 6เราตอนนี้เรายึดไปได้ประมาณสัก50 กว่าล้าน
ครับ
ก็ถือว่าถ้าเทียบกับภาคอื่นคงไม่เยอะ
ครับ
แต่จะให้คุยแบบโม้ๆหน่อยเราก็ปีหลายๆปีผ่านเนี่ยเรายึดไปเยอะแล้ว
ครับ
นี่เลย
อ่า
<laughs> เยอะ
นะฮะ คือจะไม่ใช่แค่รายย่อยอย่างเดียวคือรายใหญ่ต้องเก็บให้หมดนะฮะ
ใหญ่ คือกว่าจะยึดทรัพย์ได้เนี่ยมันต้องขยายผลไปถึง
อืม
ครับ
มันก็มีกระบวนการของมันใน
ตัว
อืม
การสืบ
ผู้สั่งการแล้ว
ครับ
ไป
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ครับผมนี่คือแนวทางที่4อะแนวทางที่ 5ครับผม
ในทางที่ 5 นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ มาป้องกันไม่ให้เกิดผู้เสพรายใหม่
ครับ
อ่า
อันนี้อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยได้มาคุยที่นี่ก็คือ
ครับ
ครับ
แบบว่าให้แนวทางไปกับว่าทางหมู่บ้านชุมชนเนี่ย
อืม
ถ้าพี่ๆ หรือว่าประธานหรือว่าทางผู้นำชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยที่ คิดว่าอยากจะทำเรื่องนี้
ครับ
ครับ
อยากจะมีจิตอาสาอยากจะทำแล้วไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็ประสานมาที่ปปส.ภาค 6ได้เราก็จะลงไปช่วยไปดูว่าในหมู่บ้านท่านมีอะไรดีมีอะไรดีเราจะให้ตรงเนี้ยกลุ่มคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเช่นสมมติว่ามีวงแต่วงอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ครับ
เราจะไปขอร้องให้วงแต่วงเนี่ยมาสอนเด็กๆเนี่ย
อ่า
อืม
แต่สอนเป็นกระบวนเป็นทุกอาทิตย์
ครับผม
ครับให้มีกิจกรรมทำ
อะไรเงี้ยให้เป็นระยะยาว
เออคือ
ใช่
อ่า
หาเวลาว่างให้ทุกคนได้ทำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
ร่วมกันแล้วก็ไม่
ใช่ใช่
ครับ
เอาเวลาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
หรือบางที
เขาเรียกว่าทำรั้วชุมชน
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่าทำรั้วชุมชนให้เข้มแข็ง
อ่ะแนวทางที่6 ครับผม
ในทางที่6ก็จะเป็นเรื่องของการ ให้พี่น้องประชาชนนี่ตื่นตัว
ครับ
อา
จริงๆแล้วก็จริงๆที่เราโทษที่เรามาพูดกันวันเนี้ย
ครับ
ครับ
มันก็ตื่นตัวนะก็เราก็แบบ
อา
ใช่แล้ว
อยากให้พี่น้องประชาชนรับรู้รับทราบ
อยากให้ทุกคนได้ตระหนัก
อา
ใช่ใช่
เนาะได้ตระหนักถึงเรื่องของปัญหายาเสพติดตรงนี้
ครับ
แล้วเข้ามามีส่วนร่วมกันเนาะ
นะคุณผู้ชม
อา
แนวทางที่7ครับ
แนวทางที่7ก็ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆในการแก้ไขปัญหายาเสพติดจริงๆเนี่ยของปปส.ภาค 6 เราเนี่ยนวัตกรรมหนึ่งที่เราใช้ตอนนี้คือเรื่องของ
ครับ
ชลบ
ครับ
เราเรียกว่าชลบสมรรถนะสูง
ชรบ ครับ
หรืออาสาสมัคร หมู่บ้านปลอดภัยอะไรนะ
อาหมู่บ้าน
ครับ
อาสาสมัครป้องกันภัยหมู่บ้านนะครับ
ครับอา
ชลบนะครับแต่ว่าเราจะเพิ่มขีดความสามารถไปให้
ครับผม
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่มาโบกรถโบกจราจรเฉยๆ
ครับ
ครับ
สามารถทำเรื่องงานการข่าวได้ทำเรื่อง
อา
อ๋อดีมากๆเลยครับผม
การป้องกันได้
คือสร้างภูมิคุ้มกันให้
ใช่ใช่
อา
ครบเลย
ใช่
ให้ครบถ้วน
ในทุกมิตินะฮะอ่ะเปิด
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปถึงเมื่อกี้7นะอันนี้ 8 ละ 8 แล้วครับ
7 ต่อไปอันที่8 ครับผมอันที่8
<laughs> เขาบอกว่าอันนี้ KPI ลดปัญหายาเสพติดภายใน4ปี
ครับ
ครับผม
นะครับ
อา
เราก็พยายามอยู่แหละครับแต่ว่าต้องผลก็ต้องดูหลังจาก
ครับ
ครึ่งปีเนี้ย
ครับ
ว่าที่เรา ทำเนี่ยมันได้ผลขนาดไหน
คือเราเก็บข้อมูลมาตลอด
อา
ใช่ใช่
นะฮะแน่นอนว่าเดี๋ยวพอมันมีมาตรการตรงนี้มาเดี๋ยวเราก็เก็บเพิ่มเดี๋ยวดู
ครับครับ
อืม
กันซิว่ามันจะลดลงหรือเปล่าแต่ผมก็เชื่อว่ามันต้องลดลง
ครับ
ใช่
แน่นอนอ่ะต่อไป 9
อันที่ 9 เนี่ยอันที่ 9เนี่ยเป็นเรื่องของนโยบายก็คือ
ตัวที่ 9 ครับ
ครับ
ในเรื่องของนายกท่านนายกก็พยายามที่จะบอกว่าให้ ทาง องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะไม่
ครับ
ครับ
ว่าอบตอบจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เข้ามาร่วมมากขึ้นนะจริงๆแล้ว
อา
ครับ
จากที่ผมได้สัมผัสเนี่ยของโดยเฉพาะในพิษณุโลกเราเนี่ยทาง
ครับ
ส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาช่วยเยอะแต่ว่า
ครับ
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้แบบออกสื่ออะไรมาก
ครับ
เนาะ
อืม
ผมนะฮะอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
สุดท้าย 10
ใช่ใช่
อา
ครับผม
ใช่ อันที่7อันสุดท้ายก็เป็นเรื่องยกระดับและผนึกกำลังร่วมกันประสานงาน
ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องหน้าที่โดยปกติแล้วโดยเฉพาะปปส.เองเนี่ยจะเห็นว่าไปไหนมาไหนนี่ก็จะ
ครับ
ห้อมล้อมไปด้วยหน่วยงานต่างๆ
ครับ
อาๆครับ
เพราะเราจำเป็นจะต้อง ให้ทุกหน่วยงานมาช่วยโดยเฉพาะ
ครับ
ปีนี้ยังไงก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนมาร่วม
อา ครับ
ครับ
ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ
อยากให้ทำให้ 10เรื่องนี้เป็นเรื่องที่
อืม คือทางปปสไม่สามารถใช้มือคนเดียวได้ต้องใช้มือของหลายๆคนเนี่ยเข้ามาช่วยกันอา
ถูกต้อง ต้องช่วยกัน นะครับแล้วก็จิตสำนึกของพวกเรานี่แหละครับที่จะทำให้ปัญหานี้หมดไปได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ความรักความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันด้วยสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ผอ.ฝากสักนิดนึงนะฮะเชิญชวนเลยละกันให้ทุกคนมาเป็นพวกของเรา
ครับ อา
มาเป็นพวกที่อยู่อีกด้านหนึ่งคือต่อต้านเลยในเรื่องของยาเสพ
ครับ
ครับ
ติดเชิญครับ
ก็อยากจะฝากอย่างนี้นะครับว่าทั้งผู้ที่ ได้รับผลกระทบโดยตรงนะเช่นครอบครัวของท่านมีปัญหาอะไรนะ หรือท่านที่อยู่ในชุมชนของท่านเนาะอย่างที่ผมเรียนก็คือ ถ้าคิดว่า ไม่ไหวแล้วแต่ว่าเราต้องหาจิตอาสามาช่วยกันร่วมกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนาะหรือว่าจะเป็นอสมหรือจะเป็นกองทุนแม่หรือเป็น To Be Number One อะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกก็โทรมาหาประสานปปส.ได้หรือไปที่ Facebook ปปส.หรือ
ครับ
inbox มาก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
เพื่อเราจะลงไปดูให้ว่าเอ้ยในหมู่บ้านท่านมีอะไรดีแล้วเราก็จะแก้ยังไงเราจะแก้ไปจุดเล็กๆเราจะไม่แก้กว้างเหมือนเมื่อก่อนแล้วเอา
ครับ
ครับ
จุดเล็กๆที่ท่านคิดว่าที่ท่านนำได้นะครับ
อืม
แล้วก็ปัญหามันยังไม่หมดหรือว่ามันยังมีเรื่องของผู้ค้าผู้อะไรอยู่ท่านก็แจ้งไปที่เบอร์1386 1386นะครับ
ครับ
เป็นสายฮอตไลน์ของปปส.
ครับผม
เราก็จะนำข้อมูลเนี้ย ไปดำเนินการต่อที่เคยนำเรียนแล้วก็คือช่วงกุมภามีนาเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
ปีนี้ ก็จะทำอีกรอบหนึ่งเราจะระดมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของรายใหญ่รายอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขยายผลตามที่นำเรียนนะครับอีกอันหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คือใน
อืม
ครับ
เรื่องของที่พี่น้องประชาชนก็บ่นกันมาตลอดนะในเรื่องของ ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะก็
ครับ
มี ไลน์ของท่านเลขาปปส.เนี่ยท่านพันตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเนี่ย
ครับ
ท่านมีไลน์อยู่ก็พี่น้องก็ add ไลน์เนี่ยแล้วก็แจ้งไปที่ท่านได้โดยตรงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวท่านจะสั่งการมาว่าจะทำยังไงหรือจะให้ส่วนกลางเป็นคนทำ
ครับ อืม
ครับ
เกี่ยวเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับข้าราชการ
ครับ
ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะเราก็จะได้
ครับ
อืม
กระจัดคนพวกนี้ออกไปให้หมด
นี่เลย
อา
จากวงการนะครับ
นะคุณผู้ชมคือเรามีเป็น QR code นะฮะของแอปพลิเคชัน LINE โดยตรงเลยส่งข้อมูลเข้าไปได้เลยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้จะไม่มีใครหลุดพ้นนะคุณผู้ชมกับปัญหายาเสพติดเพราะว่ามันคือปัญหาที่เราพยายามที่จะกำจัดให้หมดไปและเชื่อว่าจะต้องหมดไปแน่นอน
อา
ครับ
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณผอ.มากๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
นะครับที่มาร่วม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่าน
พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาพูดถึง10แนวทางนะฮะของ ปลุกเปลี่ยนปราบครับคุณผู้ชมแนวทางของท่านนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวตอนนี้นะฮะกำลังทำกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลงานกันว่าอ่ะมันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นหรือยังนะครับ
ครับ